วันนี้เราก็จะมาพากย์เกม Slam Dunk กันนะครับผม ไม่ได้พากย์มานานนะฮะ เริ่ม จัมบอล นี่ฮะ ฝั่งนี้มีอาคางิ มีจิน แล้วก็โคงูเระ ส่วนอีกฝั่งมีซากุระงิ มิยางิ แล้วก็ อ่า ลูคาว่านะฮะ เมื่อกี้อาคางิขึ้นดังไปก่อนแล้วหนึ่งลูก ลูกนี้ลูคาว่าขึ้นทำแต้มลงไปสวยๆครับผม มา ดูการเปิดเกมของฝั่ง สีแดงกัน จิน จินทำไงจ่ายให้โคงูเละ โคงูเละขึ้นยิงสั่งแต้มโดนบล็อกโดยลูคาว่านะครับ ลูคาว่าได้บอลส่งให้ มิยางิ มิยางิส่งให้ซากุระงิขึ้น layup ลงไป ชิวๆ ลูกนี้โดนบล็อกไปนะครับทำให้เสียแต้มไป ลูกนี้จินทำไง ขยึกขยึก สามแต้ม ลงไปสวยๆเหมือนกัน ลูคาว่ามีอย่างงี้ ลูคาว่า ลูคาว่าล็อกขึ้นยิง สวยครับ สองแต้มนี้ ลูกนี้จินเลี้ยงส่งให้อาคางิ อาคางิส่งให้จิน จินขึ้นยิงสามแต้ม ลงไปครับไม่เหลือฮะ โล่งๆอย่างนี้ไม่น่ารอด ตอนนี้ มีอย่างงี้จ่ายให้ลูคาว่า ลูคาว่าขึ้นล็อก ลงไปครับ สวยงาม อ่า อาคางิส่งให้จิน จินขึ้นยิงสามแต้มอีกแล้ว ลงไปอีกแล้วเหมือนกันครับ รู้สึกว่าจะเอาจินไม่อยู่กันแล้วนะฮะตอนนี้ ลูกนี้ทำไงลูคาว่าขึ้นยิง ลงไปเหมือนกันนะครับ อ่า โคงูเละอ่าโคงูเละได้ยิงสามแต้มโล่งๆไม่ลง อาคางิ rebound ได้ อาคางิขึ้นดังครับลงไปลูกนี้ ชนลูกเอ่อชน ซากุระงิล้มไปเลย ซากุระงิจะให้มิยางิซากุระงิขึ้นอยู่โอ้โดนบล็อกครับลูกนี้ ลูกอยู่ที่จิน จินทำยังไงส่งให้อาคางิ อาคางิส่งให้คงงูเละ คงงูเละส่งให้อาคางิ อาคางิเลี้ยงไปเลี้ยงมาส่งให้คงงูเละเหมือนเดิมคงงูเละสามแต้มไม่ได้ครับลูกนี้โดนบล็อกแต่อาคางิยังเก็บบอลได้ขึ้น โดนไปเหมือนกันครับลูกนี้โดนบล็อกแล้วก็หมดเวลาการทำเกมไป เปลี่ยนฝั่งบุกฮะ ลูกนี้ลูคาว่า ลูคาว่าส่งให้ ขึ้นโอ้โหลูกนี้ซากุระงิขึ้นง่ายๆเลยครับผม อ่าต่อไปก็อ่าโดนโดนตัดบอลไปแล้วครับจิน มิยางิส่งให้เอากลับมาที่มิยางิมิยางิขึ้นชุด ลงไปง่ายๆครับตอนนี้ ทีมสีน้ำเงิน นำสีแดงไปแล้วนะฮะ จินขึ้นชุดสามแต้มไม่ลง อาคางิ rebound ได้ส่งให้จินจินยิงสามแต้มอีกทีนึง ลงไปครับผม ตอนนี้ สิบหกต่อสี่ นะฮะ สูสี ลูกคาว่าขึ้นดังโดนบล็อกไปครับ ลูกนี้ อาคางิจะให้คงเละขึ้นยิงสามแต้ม ไม่ลง อ้าว ขึ้น rebound ว่าวครับ เยอะ อ่า ลูกนี้ลูกยุกลูกคาว่า ลูกคาว่าส่งให้ อ้าว ลูกนี้โอ้โห โดน ตบขาแป้นไปเลยครับ ตามด้วยจินเปิดอันติ ย้อยๆครับ เป็นอันติสามแต้มที่โหดสัตว์จริงๆ อ้าว ลูคาว่าก๊อปปี้ทันทีครับ ยิงสามแต้ม เข้าไปเหมือนกัน ลูคาว่าบอกว่า รอมันนานจังหวะนี้ สิบเก้าต่อสิบเจ็ด จิน ยิงสามแต้ม ลงไปอีกแล้วครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าจินจะยิงลงไปหลายลูกแล้วนะฮะตอนนี้ อ่า ลูกนี้ อ่า โดนบล็อกไปอีกแล้วซากุระงิ ลูกต่อไป ลูกเขาว่าขึ้นย้อยย้อยเรียบร้อยเหมือนกัน แม่เป็นลูกชูที่ เอา ปิดยากนะฮะลูกนี้ อ่ะครั้งนี้ อ่ะครั้งนี้ล็อกเข้ามาส่งให้จิน จินขึ้นยิงสามแต้ม ไม่ลงหรือเปล่าอ๋อลงครับผม แม่ จินนี่เขาแม่นจริงๆนะฮะ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เกมเหมือนจะขาดนะครับ ลูกเขาว่าขึ้นดังไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด จิน จินยิงไกลครับ สามแต้มไม่เหลือ โอ้โห จินนี่แบบ แม่นจัดอะ ลูกเขาว่าทำไง ว่าส่งให้ซากุระงิขึ้นดัง ชนอาคังิหงายท้องไปเลยนะฮะ ลูกสักครู่ ของงูเละส่งให้ โอ้โห ลูกนี้ อืมเป็นการเคาน์เตอร์ที่สวยงามนะฮะ จากการรับบอลพลาดแล้วก็โดนโต้กลับ เป็นมิงิส่งให้ ซากุระงิทำแต้มไป อ้าว ลูกนี้จินขึ้นสามแต้ม รีบไปหน่อยโดนบล็อกครับ โดนจับทางได้ ซากุระงิขึ้นวางสวยๆไปแล้ว อ้าว ยังไงครับเนี่ย ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเจ็ด ไปแล้วนะฮะ จิน จินขึ้นชุด อาคังิ rebound ไว้ได้ อาคังิทำไง อาคังิส่งให้จิน จินขึ้นชุดอีกหนึ่งที ก็ยังไม่ลง อาคังิ rebound คงงูเละ คงงูเละขึ้นชุด ลูกนี้ไม่เข้าอีก อ่าซากุระงิได้บอลแทน ส่งให้ลูคาว่า ลูคาว่าขึ้นดังไป อ้าวครับ สีน้ำเงินพลิกกลับมานำแล้วตอนนี้ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเก้า คงงูเละทำไง อาคังิ จิน จินขึ้นยิงสามแต้ม ไม่เหลือครับ พลิกกลับมานำ โอ้โห สูสีมากฮะ เหลืออีกยี่สิบวินาทีเท่านั้น ตรงนี้ลูกเขาว่าขึ้นวางโอ้โหหมุนตัว เป็นท่าที่เท่จริงฮะสามสิบเอ็ดเท่ากันสูสีครับตอนนี้ อ้าวจินเปิดอันติอีกหนึ่งรอบ เรียบร้อยครับสวยงาม ยิงย้อยๆสไตล์พี่จินเขา ตรงนี้ลูกเขาว่าส่งให้ ซากุระงิ ลูกเขาว่า มีอย่างงี้ ลูกเขาว่า และลูกเขาว่าเปิดอันติของจินครับเหมือนกันยิงย้อยๆสวบ ปัดโท กลายเป็น เกมที่เสมอไปก่อนนะฮะ ต้องมาตัดสินกันต่อ สูสีจริงๆ อาคางิ กับซากุระงิ อาคางิจำบอลได้ไปฮะส่งให้จิน จินส่งให้คงเละคงเละขึ้นชุดโดนบล็อกด้วยลูคาว่าครับ ลูคาว่าได้บอลลูคาว่าส่งให้มิยงิมิยงิชุด ไม่ลงซากุระงิได้บอล ซากุระงิโอ้โห หลอกครับลูกนี้นึกว่าจะส่งให้ ลูคาว่าแต่หันกลับไปวาง layup เอง คงเละ อาคางิอาคางิบอกขอ dunk หน่อย อาคางิครับผม dunk ลงไปซากุระงิเปิด ulti dunk กลับครับ ใส่กันเดือดจัดนะ จิน ยิงสามแต้มอีกแล้วครับผมไม่ลง ลูกนี้ นี่ อาคางิ rebound ได้ส่งให้จินจินยิง เรียบร้อยครับสามแต้ม ขึ้นนำไปอีกทีนึง มันสูสีอะไรกันขนาดนี้ครับเนี่ย ลูกเขาว่าขึ้น dunk โดนบล็อก ทำยังไงต่อโดนบล็อกอีกครับซากุระงิ หงเละเก็บบอลได้เปิด ulti ทันที ไม่เหลือครับ ทิ้งห่างไปเป็นสี่แต้มแล้ว เหลืออีกสิบห้าวิ ลูกนี้ขึ้นโอ้โหโดนหลอกอีกแล้วครับอาคางิ ดูซิว่าจะยังไงอีกสองแต้มจะตามทันไหมสิบวิ อาคางิได้บอลจ่ายอ้าวโดนตัดบอลครับ งามไส้แล้วครับ ลูกนี้โดนบล็อก เกือบไปแล้วทำยังไงโอ้โหโอ้โห ลูกเขาว่าครับผม เซฟไว้ได้ต่อเวลาต่อ โอ้โหเดือดจัด เดือดจัดเลย อาคางิจำบอลได้อีกแล้วครับผม คงเละส่งให้อาคางิขึ้นชุดไม่ลงลูกเขาว่า rebound ไปได้ฮะ ลูกนี้ซากุระงิเกมเร็วอีกแล้วโอ้โห ต่อเวลาไปเยอะนะฮะตอนนี้ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรอบที่สองแล้วครับต่อเวลาจินชุดไม่ลงครับ อาคางิ rebound ได้ อาคางิใจให้จิน จินขึ้นยิงสามแต้มเหมือนเดิมไม่ลงอีกแล้วอาคางิ rebound rebound เสร็จขึ้น dunk ครับผมอาคางิ บอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้ว rebound จนเมื่อย ลูกนี้ซากุระงิโดนบล็อกไป ลูคาว่าโดนบล็อกไป โอ้โหสองบล็อกเลยนะฮะลูกนี้โอ้สามบล็อกครับผม หมดจัดจริงๆดอกนี้ จิน ยิงสามแต้ม ไม่ลง อาคางิ rebound ปล่อยให้จินอีกทีนึง จินเอาไปของเละยิงมั่ง ไม่ลงครับอาคางิ rebound โอ้โหเหนื่อยแล้วดังไม่ได้เหมือนกันครับลูกนี้ ชุดไม่ลงเสมออีกแล้ว ต่อเวลาอีกแล้วครับท่าน รอบที่สามแล้วนะ jump ball อาคางิยังชนะอยู่เหมือนเดิมนะฮะในการ jump ball ลูกนี้ยิง ulti ไม่ไม่ใช่ยิง ulti ยิงสามแต้มฮะพูดผิดลงไปนะครับเปิดฉากน้ำก่อน ยิงสีแดง ทำยังไงขึ้นเอ้าโหตบติดแป้นอีกแล้วครับอาคางิดอกนี้รู้เขาว่าหัวร้อนเลย อะไรอ่ะ แล้วก็ทิ้งห่างไปอีกครับตอนนี้เป็นหกแต้มเลยฮะ
まぐれがあるか。
ลูคาว่าเปิดอันติยิงย้อยๆของจิน
誰が相手だろうと負けねえ。
ลงไปฮะ ให้ตามมาเหลืออยู่สามแต้มนะฮะห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ดอาคางิจ่ายให้คงเละ จินจินบอกว่าของจริงอยู่นี่อันติย้อยๆสุด อีหยังวะเนี่ย ไม่ยอมครับออกว่าต่อเวลาเยอะแล้วเหนื่อยแล้ว ลูกนี้ลูคาว่าขึ้นดังไป โอ้ ยาวนานเหลือเกิน ลูกนี้อาคางิ อาคางิหมุนหลอกมาส่งให้จิน จินขึ้นโดนบล็อกแต่ยังได้บอลอยู่อาคางิบอกว่าเดี๋ยวขอมั่งไม่ใช่ครับ ลูกโอ้โห สวยครับลูกนี้ เป็นการหลบการ steal ของมิยางิแล้วก็ ยิงสามแต้มลงไปสวยๆเลยอ้าวลูกเขาว่ายิงสามแต้มเฉย อาคางิ rebound หมุนออกมาส่งให้จินจินบอกสวยได้อย่างเงี้ยเรียบร้อย ทิ้งไปเป็นสิบแต้มแล้วนะฮะเจ็ดวินาทีสุดท้ายไม่น่าทันแล้วลูกว่าบอกยิงอีกสักทีสิล่ะ
誰が相手だろうと負けねえ。
เออ ก็ยังลงไปได้นะฮะ อาคางิบอกว่ายังไง อาคางิหมุนเข้าไปดัง อืม สองวินาทีสุดท้าย มิยางิบอกว่าโอ้ไม่ไหวเหนื่อยแล้วเลิกดีกว่า ก็จบไปแล้วนะฮะกับการแข่งขันในเกมนี้ สีแดงชนะไปหกสิบเอ็ดต่อห้าสิบสองนะครับ เอ็ม วี พี เป็นของอาคางินะฮะสิบแต้มสิบเอ็ด rebound เก้าบล็อกสิบเอ็ด assist และตามไปเก็บบอลได้อีกหนึ่งลูกนะฮะ แล้วก็จินโอ้โหยิงระห่ำมากสี่สิบห้าแต้มนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ